มื้อนี้คือมีแต่หนุ่มหล่อสี่คนนะครับ สี่พี่น้องอยู่บ่ เอามาได้เลยนะ <laughs> อย่ามาว่าเสือกว่าแม่นไอ้ยอดไอคิวนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ลุงหลอดพูดผิดนะครับ มีหน้าละสร้างมันเสยเตยเว้ย น้องพรไพลินมาบ่
มาครับ นั่งขายของไปใส่ละ
โอ้ เพิ่นขายของพร้อมเนาะมื้อนี้ โอเคนะครับผม เดี๋ยวจังไปอุดหนุนกันนะครับ นี่ร้านน้องพรไพลินอยู่ทางนี้นะครับ ผู้ใดอยากกินหยังก็เชิญเลยครับ มีฮอดน้ำกระท่อมนะครับผม มีทุกอย่างนะครับ
นี่น้องพรไพลิน
อ๋อ นั่นอยู่นี่ครับผม เอาละครับ นี่น้องพรไพลินครับ ขายหยังแน่ ขายหยังแน่
ขายหมกหนู
โอ้ มีฮอดหมกหนู
น้ำคฤหาสน์ก็มี
น้ำคฤหาสน์ โอ้ย มีฮอดน้ำคฤหาสน์นะครับ มีทุกอย่างกันวะ น้ำเปล่าก็มี
น้ำเปล่าก็มีค่ะ อยู่ในถังค่ะ
โอ้ โอเคนะครับ ผู้ใดอยากกินน้ำก็มาอุดหนุนน้องพรไพลินนะครับผม
เอาลองไปซิมเบิ่ง
เอาไหน บ่ ไอ้ลุงบ่กิน เดี๋ยวลุงสิซื้อน้ำเปล่า เอาเปิดน้ำเปล่าเฮาครับ น้องพรไพลินคนสวยนะครับผม เดี๋ยวลุงหลอดกินน้ำเปล่านะครับ เดี๋ยวลุงหลอดสิซื้อน้ำเปล่าครับ
โปรโมทไง โปรโมท
เออ เดี๋ยวโปรโมทให้นะครับผม น้องพรไพลิน อยู่นี่นะครับ นี่ อยู่นี่ อยู่นี่นะครับ ตรงข้ามกับเต็นท์นี่ครับ มาอุดหนุนน้องพรไพลินคนสวยนะครับผม ใจรักบั้งไฟนะครับผม รับรองหวานเจี๊ยบนะครับผม มาเชียร์ซอยกันครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ